อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้มาเจอกับครูอีกครั้งนะครับครู X ศูนย์กวดวิชา My Tutor ดอนเมืองครับในวันนี้เรามาเจอกันในส่วนของฟิสิกส์ม.ต้นเรื่องของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับน้องๆชั้นม หนึ่งนะครับอ่า Gifted แล้วก็ ไอ พี นะครับซึ่งได้เรียนกับครูไปแล้วในวันนี้จะเป็นตอนที่สามครับเรื่องของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงมันเป็นการเคลื่อนที่กรณีที่ความเร่งคงตัวนั่นเองครับในวันนี้ครูจะมาสอนในส่วนของสี่สูตรที่เราจะใช้ในในการทำมาหากินในส่วนของวิชาฟิสิกส์นะครับซึ่งในสี่สูตรเนี้ยเราจำไปแล้วก็นะครับใช้ได้ตลอดเลยจนจบม หก นะแม้จะขึ้นมหาลัยก็ยังได้ใช้อยู่นะครับซึ่งครูมีชื่อเรียกในสี่สูตรนี้ว่าสี่สูตรสุวัฒน์ครับ S U V A T ครับอ่ะเรามาดูว่าสี่สูตรสุวัฒน์เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับเนาะสูตรแรกครับสูตรที่หนึ่งเลยเป็นสูตรแบบง่ายที่สุดครับก็คือสูตร v เท่ากับ u บวก at นะครับอันนี้พูดตามคุณไปก่อนนะครับ v เท่ากับ u บวก at เดี๋ยวเราไปดูความหมายของตัวแปรแต่ละตัวว่ามันคืออะไรครับสูตรที่สองก็คือ s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองแล้วก็คูณกับ t ครับนะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณอะไรครับคูณ t ครับสูตรที่สามครับ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองครับอ่ะอีกครั้งนะครับ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองแล้วก็สูตรที่สี่ครับ v ยกกำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีนะครับสี่สูตรในการที่จะใช้ทำมาหากินในเรื่องนี้ครับก็จำง่ายๆนะครับมีกี่สูตรครับสี่สูตรครับครูเรียกว่าสี่สูตรอะไรสี่สูตรสุวัฒน์นั่นเองโอเคนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยครับในหน้านี้ทุกคนสามารถที่จะแบบแคปแล้วก็จำได้เลยนะครับเพื่อเอาไปใช้ต่อเนาะโอเคนี่เรามาดูว่าความหมายของแต่ละตัวแปรคืออะไรบ้างนะครับอ่าครูขอเริ่มต้นตัวแรกนะครับคือตัว S นะครับอ่ะตัว S เนี่ยหมายถึงระยะทางครับ ระยะทางบางครั้งเนี่ยบังเอิญว่าข้อนี้มันเป็นเรื่องของการแบบการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงซึ่งระยะทางบางทีบางโจทย์บางข้อนะครับเขาพูดถึงเรื่องของการกระจัดซึ่งมันก็สามารถหมายถึงตัวแปร s ได้เหมือนกันนะครับก็จะมีหน่วยเป็นเมตรครับ นะสัญลักษณ์ก็คือตัว m ครับแบบนี้ อ่าต่อเลยนะครับสำหรับตัวแปร u ครับตัวแปร u เนี่ยเราเรียกว่าความเร็วต้น นะความเร็วต้นหรือบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นอัตราเร็วต้นก็ได้นะครับก็คือในส่วนของที่เป็นสเกลานะครับความเร็วต้นจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีครับ ก็สัญลักษณ์ก็คือตัว m per s นะครับเมตร per second นะส่วนตัว v เราเรียกว่าความเร็วปลาย นะจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกันครับ นะหน่วยเดียวกันเลยคือเมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของหน่วยมีความสำคัญมากนะครับก็คือว่าเราต้องบางครั้งเนี่ยในวิชาฟิสิกส์อะครับเรารู้ว่าหน่วยเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้แล้วว่าอ๋อสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยมันหมายถึงค่าของตัวแปรอะไรบางทีโจทย์เขาไม่ได้บอกว่าความเร็วปลายมาให้เราแบบโดยตรงนะครับเขาก็คำก็ไล่เรียงเป็นคำพูดมาแต่ให้เราไปดูอะไรครับดูหน่วยเป็นหลักว่าอ๋อหน่วยที่โจทย์ให้มามันคือหน่วยอะไรเราก็จะสามารถรู้ได้ทันทีครับว่าอ๋อนะครับสิ่งที่โจทย์บอกมานั่นแหละนะครับก็คือค่าของตัวแปรอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัว A ก็คือความเร่งครับอ่าความเร่งความเร่งจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ยกกำลังสอง นะครับตัวนี้เมตร per sec นะครับ second square นะครับแล้วก็สุดท้ายคือตัว t ครับคือเวลาครับมีหน่วยเป็นวินาทีครับ นะคือตัวแปร s เนาะเพราะนั้นย้ำอีกครั้งนะครับตัว s นะครับก็คือระยะทางมีหน่วยเป็นอะไรครับเมตรเนาะ u คือความเร็วต้นนะ u ความเร็วต้นเลยนะอ่ะก็มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีครับ v คือความเร็วปลายมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกันแล้วก็ a คือความเร่งมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสองครับส่วน t คือเวลามีหน่วยเป็นอะไรครับวินาทีนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ความหมายของนะครับแต่ละตัวแปรของสี่สูตรสุวัตแล้วนะครับอ่ะก็ตามนี้เลยแล้วก็นะครับทุกคนนะพยายามนะครับจำไม่ได้ในสี่สูตรนี้นะครับใครยังจำไม่ได้ก็นะครับ พยายามไปท่องนะครับจำนะครับซึ่งมันจะเป็นสูตรหากินในฟิสิกส์เลยสำหรับสี่สูตรนี้นะครับโอเคงั้นนะครับ ครูต่อในส่วนของนะครับมันจะมีก่อนที่เราจะไปทำโจทย์นะครับมันจะมี keyword นะที่ต้องให้เราแบบรู้พออ่านพอเจอ keyword นี้ปุ๊บเราต้องรู้เลยว่าอ๋อนะครับมันหมายถึงอะไรครับถ้าเราไปเจอในโจทย์บอกว่าวัตถุเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งชื่อบอกแล้วว่าจากจุดหยุดนิ่งหมายความว่าความเร็วต้นเป็นศูนย์ครับก็คือตัว u เป็นอะไรเลยครับเป็นศูนย์เลยทันทีนะเราก็ใส่เข้าไปได้เลยครับแต่ถ้าไปเจอว่าวัตถุเคลื่อนที่มันเคลื่อนที่ไปแล้วหยุดนิ่ง เหมือนส้มหยุดไหมหยุดนิ่งนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าตัวอะไรครับตัว v ตัว v เป็นศูนย์เคลื่อนที่ไปแล้วหยุดนะครับแล้วก็วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่หมายถึง A จะเป็นศูนย์ครับ นะ และในกรณีที่วัตถุมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่แล้ว A เป็นศูนย์เนี่ยเราจะมีสูตรที่ในการคำนวณก็คือสูตรในตอนที่มันผ่านมาครับคือสูตรพื้นฐานเลยก็คืออะไรครับ v เท่ากับเท่าไหร่ครับ s ส่วน t นั่นเองนะครับสำหรับในกรณีนี้นะครับครูขอเพิ่มเติมในส่วนของค่า a ให้นิดนึงนะครับเราจะชอบไปเจอคำว่าความหน่วงนะครับเนี่ยถ้าถ้าเป็นในกรณีที่สองอันนี้ครับเคลื่อนที่ไปแล้วหยุดนิ่งหมายความว่าความเร็วมันค่อยๆลดลงนะตรงเนี้ยนะครับ A ที่เกิดขึ้นนะครับเราจะเรียก A ตัวนี้ว่าเป็นความหน่วง แล้ว A เนี่ยมันจะติดลบครับ นะถ้าไปเจอลักษณะที่แบบเฮ้ยนะกรณีที่ความเร็วมันค่อยๆลดลงหรืออะไรแบบนี้ครับให้รู้เลยนะครับเราจะเรียกว่าความหน่วงนะจะไม่เรียกว่าความเร่งซึ่งความหน่วงมันก็หมายถึงว่ากรณีที่ความเร็วมันค่อยๆลดลงนั่นเองนะครับก็อย่าลืมว่าเราต้องใส่ลบเข้าไปในในแทนค่าของตัวแปรอะไรด้วยครับตัวแปร A ด้วยนะครับโอเคย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็กรณีแรกวัตถุเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่ง U เป็นอะไร U เป็นศูนย์ครับวัตถุเคลื่อนที่ไปแล้วหยุด V เป็นอะไรครับ V เป็นศูนย์ครับซึ่งในกรณีนี้ถ้าโจทย์พูดถึงค่า A ใช่ไหมครับ A มันจะติดอะไรครับติดลบเพราะว่าความเร็วมันเป็นไงค่อยๆค่อยๆลดลงแบบนี้ครับแล้วสุดท้ายครับกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่หมายถึงค่า A เป็นศูนย์เราก็จะใช้สูตร V เท่ากับ S ส่วน T ในการคำนวณหาได้เลยครับแบบนี้ โอเคนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างโจทย์กันบ้างครับว่าเอ๊ะในในเรื่องนี้นะครับตัวอย่างโจทย์คำนวณจะเป็นอย่างไรครับ อ่ะในตัวอย่างแรกนะครับครูก็จะมีทริคให้นะอยู่สองข้อครับง่ายๆครับทริคแรกก็คือ step ที่หนึ่งเราดูว่าโจทย์ให้ตัวแปรอะไรมานะนี่สำคัญมากนะครับโจทย์ให้ตัวแปรอะไรมาครับและโจทย์ให้หาอะไรครับนะดูสองอย่างนะให้อะไรมาแล้วให้หาอะไรครับโอเคแล้วก็เขียนไว้อันที่สองไปเลือกสูตรสี่สูตรเมื่อกี้สี่สูตรสุวัสด์นะครับไปดูว่าเฮ้ยเราจะใช้สูตรไหนเพื่อหาค่าในสิ่งที่โจทย์ต้องการให้ได้ครับอ่ะนี่เรามาเริ่มดูในตัวตัวอย่างที่หนึ่งนะครับตัวอย่างแรกครับบอกว่ารถคันหนึ่งเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งเห็นปะเจอแล้วจากจุดหยุดนิ่งหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าอะไรหมายความว่า u เป็นศูนย์เห็นปะเนี่ยรู้แล้วอ๋อเนี่ยโจทย์บอกมา u เป็นศูนย์นะเมื่อเวลาผ่านไปสิบวินาทีอ๋อสิบวินาทีคือตัวแปร t นี่ครูอ่ะคือสิบครับรถมีความเร็วเมื่อผ่านไปแล้วรถมีความเร็วเป็นยี่สิบหมายถึงตัว ตัวแปร v ก็คือความเร็วปลายคือ ยี่สิบ โจทย์ให้หาความเร่งครับ ก็คืออยากจะรู้ว่า a เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมครับ เนี่ยเราเขียนครบแล้ว step ที่หนึ่ง ดูว่าโจทย์ให้หา โจทย์ให้ตัวแปรอะไรมาบ้าง แล้วให้หาอะไรเขียนครบเลยนะครับ step ที่สองคือเลือกใช้สูตรครับ อ่ะ เราดูซิ เอ๊ะ ครูรู้ u รู้ v รู้ t โจทย์ต้องการให้หาค่า a เห็นไหมใช้สูตรอะไรครับ สูตรแรกเลยง่ายๆ v เท่ากับเท่าไหร่ u บวกอะไรครับ at แบบนี้ได้เลยครับ ซึ่ง v คือ ยี่สิบ ครับ u เป็นศูนย์ครับ a ต้องการหา ส่วน t คือเท่าไหร่ครับ สิบ ดังนั้นก็เลยกลายเป็น ยี่สิบ เท่ากับ สิบ คูณ a ครับ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็ย้ายข้างเลยครับ ดังนั้นเนี่ย a ก็เลยเท่ากับ ยี่สิบ หาร สิบ a กลายเป็นเท่าไหร่ครับ สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเองครับ นี่คือคำตอบครับ โอเคนะครับ อ่ะ ง่ายๆเลยในข้อนี้เนาะ โอเค อ่ะ นะ ทุกคนทันคุณนะครับ สำหรับในคำถามข้อ หนึ่งจุดสอง ก็คือเป็นคำถามที่ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องจากข้อที่หนึ่งครับ บอกว่า เอ๊ะ แล้วในช่วง สิบ วินาทีเนี้ย รถคันนี้เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ อ่ะ ทุกคนคิดพร้อมกับครูเร็วนะครับ หนึ่งจุดสอง โจทย์ถามหาตัวแปรอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก นะครับ เจอยัง อ่ะ ถูกต้องครับ หาตัว s ครับ เนาะ ใช้สูตรไหนดีนะครับ อ่ะ เราดู โห เรารู้ครบเลยเนี่ย เรารู้ตั้งหลายตัวแล้วนะครับ นะ อ่า ใช้สูตรที่สามได้ไหมครู ได้นะครับ สูตรที่สามคืออะไรครับ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็นะรู้แล้วว่า u คือเท่าไหร่ครับ ศูนย์นะ ไอ้ก้อนแรกเนี่ยพอเป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ยมันก็คือศูนย์ทั้งก้อนเลยครูก็ไม่เขียน t แล้วเนาะ แล้วก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองครับ ตัว a คือสองครับ แล้ว t คือเท่าไหร่ครับ สิบ ยกกำลังสองนั่นเองครับ แล้วก็ตัดตัดออกไป s ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย เมตรนั่นเองครับ นี่คือคำตอบครับ โอเค เห็นไหมครับ อ่ะ เนี่ย ก็คือง่ายๆนะ ก็คือทุกคนก็ทำตาม step อย่างที่ครูบอกครับว่าสิ่งแรกอ่านโจทย์ปุ๊บ โจทย์ให้ข้อมูลอะไรมา โจทย์ให้หาอะไร แล้วก็เลือกสี่สูตรนั้นเอามาใช้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบ เฮ้ย ครูเลือกสูตรมาเลยสูตรเดียวแล้วก็หาคำตอบได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกรณีที่มันต้องใช้สองสูตรคู่กันถึงจะหาได้บ้างครับว่ามันมีวิธีการอย่างไรหรือตัวอย่างโจทย์มันจะเป็นในลักษณะใดครับ อ่ะ โอเคครับ เนี่ยมาดูนะ ใน ในส่วนที่เป็นโจทย์ที่อาจจะต้องใช้สองสูตรคู่กันนะครับ บางทีแบบใช้สูตรเดียวมันหาไม่ได้ครับ ก็ลองดูตัวอย่างโจทย์บอกว่ารถคันหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วค่าหนึ่ง พอดีมีสุนัขวิ่งตัดหน้าจึงเหยียบเบรก ปรากฏว่ารถลดความเร็วลงอย่างสม่ำเสมอวินาทีละ สี่ เมตรต่อวินาทีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูนะบางทีเนี่ยโจทย์เขาจะหลอกหมายว่ารถ ลดความเร็วลงอย่างสม่ำเสมอวินาทีละสี่เมตรต่อวินาทีอันเนี้ยสิ่งที่โจทย์บอกมานะครับคำพูดนี้คือค่าของตัวแปร a ครับแต่ว่ามันต้องเป็น a ที่ติดลบเพราะว่าความเร็วมันลดลงครับอันนี้จำให้แม่นเลยนะครับถ้าไปเจอโจทย์ที่เป็นลักษณะแบบนี้ a ต้องติดลบครับซึ่ง a ติดลบเราเรียกว่าความอะไรนะความหน่วงนั่นเองครับแล้วก็เคลื่อนที่เป็นระยะทางสี่สิบเมตรก็คือโจทย์บอกตัว S มาครับว่าเท่ากับสี่สิบในเวลาสองวินาทีบอกตัว T มาครับเท่ากับสองวินาทีเห็นไหมก็บอกมาสามตัวแปรครับบอก A บอก S บอก T แต่โจทย์ต้องการให้เราหาความเร็วนะครับอ่านเน้นย้ำหาความเร็วความเร็วของรถคันนี้นะครับคือหาตัวแปรอะไรครับตัวแปร V ครับเอ๊ะ คิดแล้วนะครับเรารู้แค่นี้เรารู้ A รู้ S รู้ T นะครับเรายังหา V ไม่ได้นะครับจากสี่สูตรที่ครูบอกเมื่อข้างต้นไปดังนั้นเนี่ยเราจะต้องไปหาตัว U ก่อนเพราะว่าโจทย์ใช้คำว่านะครับมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วค่าหนึ่งซึ่ง U เนี่ยเราไม่รู้ครับนะค่านี้เราไม่รู้ว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับตัว U เนาะโอเคดังนั้นเนี่ย อ่ะเราไปหา U ก่อนครับจากสูตรอะไรหา U จากสูตรอะไรดีนะครับก็จากสูตรนะครับ S เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสอง พอเราหา u ได้แล้วเราค่อยไปหา v จากสูตร v เท่ากับ u บวก at อีกครั้งครับนะโอเคดังนั้นนะครับเราเริ่มเลยเราหา u ก่อนใช่ไหมครับเราก็ใช้สูตร s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองแบบนี้ครับแทนค่าลงไปครับ s คือสี่สิบครับ u เราต้องการหา t คือสองครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง a อย่าลืมนะครับว่ามันต้องเป็นลบสี่แบบนี้ครับแล้วตัว t ครับก็คือสองยกกำลังสองครับอ่ะวันนี้กลายเป็นสี่สิบเท่ากับ สอง ยู ครับ ตัดกันตัดตัดเลยนะครับตรงนี้นะเหลือลบสองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลบสองคูณสี่ก็เลยกลายเป็นลบแปดครับ เห็นไหมย้ายข้างไปกลายเป็นสี่สิบแปดเท่ากับ สอง ยู ครับ u ก็เลยเหลือเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่เมตรต่อวินาทีเห็นไหมครับเนี่ยเราได้ u เพื่อที่จะเอา u ไปหาอะไรต่อแล้วหา v แล้วครับทันกูไหมครับตรงนี้ เนาะอ่ะหลังจากนั้นนะครับพอเราได้แล้วนะครับได้ u แล้วเราก็ไปหาค่า v ครับก็ใช้สูตรอะไรครับ v เท่ากับ u บวก at ก็แทนค่า u ลงไปเลยครับ u คือยี่สิบสี่ a อย่าลืมนะครับว่ามันต้องติดลบเช่นเดิมนะครับแล้วตัว t คือเลขอะไรครับเลขสองครับก็เลยกลายเป็นว่า v เท่ากับยี่สิบสี่ลบแปดนั่นเองครับอ่ะ ได้เท่าไหร่ครับอ่ะคำตอบคือ ติ๊กต็อก คือสิบหกเมตรต่อวินาทีนั่นเองครับเนาะก็นี่คือคำตอบของตัวอะไรครับตัว v และก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วครับนะครับโอเคก็อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างโจทย์ในการคำนวณในส่วนของนะครับการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงโดยใช้สูตรสุวัตครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็นะครับสำหรับในส่วนวันนี้นะครูก็เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากกับทุกคนนะครับ เพื่อที่จะลองเอาไปใช้ในการฝึกฝนนะครับทำโจทย์ฟิสิกส์ในเรื่องของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงครับก็คือนะครับแล้วก็ใช้สูตรสี่สูตรสุวัตนั่นเองครับโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็ติดตามนะครับครูก็อาจจะมีนะครับคลิปถัดไปที่จะนะครับมาให้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกส์ในมอต้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ